สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังน้องนาตยาพี่วาสนา family ครับ มาพบกับสาวห่วงยางครับ ตื่นขึ้นมาก็ กินเหมือนเดิมนะครับ <laughs> ตัวใหญ่กินหลายครับสร้างครับ อารมณ์ดีแต่เช้าเลยครับ น้องนาตยาพี่วาสนา ดูครับบ้านน้องนาตยาก็เอ็นแล้วครับ วันนั้นโดนต้นไม้ล้มทับนะครับ ต้นตรงนี้ครับล้มทับไปนี่ครับ เอ็นเลยครับเข้าไปอยู่ไม่ได้นะครับบุ้ยขายืนกินเพื่อนไหม สวัสดีนะครับสวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ เมื่อคืนก็นอนกอดยางรถนะครับน้องนาตยา ตอนนี้ก็จะเลิกให้เล่นแล้วครับเอามาเก็บมากองไว้ให้ตรงนี้นะครับ เลิกให้เล่นแล้วครับให้ให้ให้เล่นแต่ วงเล็กนะครับล้อเล็ก เวลานาตยา กินต้นสับปะรดต้องม้วนครับ ม้วนก่อนนะครับ
เกิดนอหรอพ่อ
ฮะ
เกิดนอหรอ
ยังเกาะ
เกิดนอหลายหรอ
เกิดนอแล้ว
พอต้องเอามุ่นออก
นี่แม่ควรเอาไว้ไปปลูกที่บ้านอีกนะครับ
อ่ะเห็นไหม
เก็บไว้เป็นพันนะครับ
เนี่ยเต็มเลยเนี่ย ที่เอามารอบแรกอะ
ต้อง
จะเอามาทับหลายพูด
ต้องตัดเป็นท่อน
อือเดี๋ยวใส่
ตัดเป็นท่อนใส่ถุงปุ๋ยไว้
อืมบ่บ่บ่ใส่ถุงปุ๋ยกับใส่อันใส่ถุงยางเนี่ย
นี่ครับ หญ้านะครับ เพื่อ ได้กลับบ้านอีกนะครับว่า เพราะว่าหญ้าที่บ้านไม่เกิดนะครับ ฝนไม่ตกเลยครับฝนไม่ตก ที่บุรีรัมย์นะครับ ไปจังได้แซ่บบ่ครับ แซ่บบ่ครับคุณนาตยาครับ สองวันมานี้นอนอิ่มนอนหลับสบายนะครับ ฝนไม่ตกสองคืนแล้วครับคืนก่อนกับคืนก่อนนู่นนะครับ ทั้งฝนทั้งฟ้านะครับน่ากลัวมากครับ ป้าดเสียงเพิ่นกินไหมเพิ่นดูดปากจอบจอบ เช้านี้ก็พ่อควรกับแม่ควร กำลังจะออกไปตัดหญ้าครับ ไปตัดหญ้าให้สองสาวเช่นเคยนะครับ ก็ชีวิตประจำวันของควานช้างนะครับ ตื่นเช้ามาก็ต้องหาอาหารให้น้องช้างนะครับ เพราะว่า น้องช้าง ไม่ได้ไปผูกที่อื่นนะครับผูกแต่ที่อยู่ในในที่สวนนี้นะครับ ถ้าอยู่ต่างจังหวัดอยู่ที่อีสานอยู่บ้านเรานะครับ ก็คงจะได้ผูกเขายาวๆครับผูกยาวๆผูกโซ่ยาวๆได้นะครับ ได้ได้ย้ายที่บ่อยๆนะครับ แต่อยู่ตรงนี้ย้ายไม่ได้นะครับได้แต่พาเดินออกกำลังกายไปรอบๆนะครับเดินออกกำลังกายไปรอบๆนะครับ อืม สาวยางรถสาวยางรถ ยืนกินเท่เลยครับ อืม คือมวนคำไงแต่ลูกหล่ะ กินเยอะมากครับโอ้ห่วงยางรถพอว่าเอาดอก ไปหาคุณพี่วาสนาครับ พี่วาดก็ ฝนตกมาสองวันคุณพี่วาดเล่นเล่นน้ำเล่นเล่นให้เป็นบวกนะครับดูครับ นี่ก็แห้งแล้วเดี๋ยวพ่อควร จะไปซื้อดินนะครับไปซื้อดินมาลงให้นะครับ พี่วาดก็นอนนอนดีมาก เมื่อคืนก็นอนทั้งคืนเลยครับ พี่วาด สวัสดีจ้าเนี่ย สวัสดีจ้าสวยยังไงครับพี่วาดครับ พี่วาสนาสวัสดีจ้า สวัสดีจ้า <laughs> เดี๋ยวนี้ พอ ช่วงเจ็ดโมงนะครับอากาศร้อนมากครับ อากาศร้อนจริงๆนะครับ พี่วาสนาก็พาไปแต่งงานแล้วครับแต่ว่าไม่ติดลูกนะครับ ดูครับอ้วนเหมือนช้างท้องเลยครับ หน้าอกก็ใหญ่นะครับ อือหือดูครับ กินต้นสับปะรดทีหนึ่งเป็นต้นนะครับพี่วาดไม่เหมือนพี่นาตยาครับพี่นาตยากินต้นสับปะรดทีหนึ่งต้อง ได้กินแค่ใบแล้วก็ม้วนๆนะครับ <coughs> ครับประทานอภัยนะครับ กินแบบมีอารมณ์มากนะครับดูครับ กัดกัดเป็นต้นนะครับกัดเป็นต้นเลยครับ เวลากินก็จะสลัดอ่าดินออกนะครับ เห็นไหมครับจะจะตีดินออกก่อนนะครับ ถึงแม้ว่าจะวางให้เขากับดินนะครับ แต่แต่ช้างเขามีวิธีที่จะมาตีดินมี มีวิธีที่จะทำความสะอาดอาหารก่อนนะครับ ดูครับ ฉลาดมากครับช้างครับ ช้างนี่จะจะมีความจำดีมากๆเลยครับ ดีเท่ากับอ่า สุนัขหรือว่าอาจจะมากกว่าสุนัขด้วยซ้ำนะครับความจำของช้างนะครับ ในประเภทสัตว์สี่เท้านะครับช้างนี้จะความจำแบบ สุดยอดมากเลยครับ โอ้โห แอคทาโชว์อีกแล้วแอคทาโชว์อีกแล้ว สับปะรดสิบต้นกินไม่ถึงสองนาทีครับพี่วาสนา กินได้รวดเร็วมากครับ พี่วาสนา สวัสดีแม่แม่เนี่ย สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี หน่อยครับ <laughs> พี่วาดผู้ไม่สนโลกครับ ผู้ไม่สนอะไรเลยครับขอให้มีของกินนะครับ สวัสดีค่ะเนี่ยเร็วสวัสดีค่ะ ไหนสวัสดียังไงพี่วาดสวัสดีค่ะ ไหนพี่วาดคนเก่งเอาชูงวงก็ได้เอาชูงวงเนี่ยชูงวงขึ้นเอาชูงวง ชูงวงเป็นไหมชูงวงเป็นไหม ทำอะไรไม่เป็นสักอย่างนะครับ ได้แต่กินนะครับ <laughs> แต่พี่วาดน่ารักนะครับพี่วาดใจดีครับพี่วาสนาใจดีนะครับ แม่แม่ท่านไหนมาหาพี่วาดได้นะครับพี่วาสนาใจดีมากๆเลยครับดูสายตาพี่วาดนะครับ เป็นมิตรนะครับกับทุกคนนะครับ เบิดอีกแล้ว โอ้พากันกินจริงแถงย่ำเสา แซ่บบอ นาตยาแซ่บบอ นาตยาแซ่บบอ แซ่บ <coughs> นาตยาจ๋า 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 จังไหนลูกหึ เป็นจังไหน อาการมันเป็นจังไหนเนาะ ครับดูครับมาเก็บกินนะครับมาเล็มกินอีกนะครับ <coughs> นาตยาจ๋า นาตยาจ๋า สวัสดีแม่แม่หน่อยวะ <laughs> พ่อควรบอกขี้โกงขี้โกงนะครับไม่เหมือนแม่ควรนะครับเขาจะรักแม่ควรมากนะครับ พ่อพ่อควรก็รักเหมือนกันนะครับแต่ว่าจะชอบโกงกับพ่อควรนะครับ นาตยาจ๋า นาตยาจ๋าสวัสดีแม่แม่หน่อยลูกสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคนเก่งสวัสดีค่ะ เฮ้ยน่ารักที่สุดในโลกเลยครับน้องนาตยาครับบอกง่ายสอนง่ายครับว่านอนสอนง่าย <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแม่แม่หน่อยลูกเร็ว ไหนคนเก่งหวัดดีแบบไหน คนเก่งหวัดดีแบบไหนเนาะ สวัสดีจ้าถอนสายบัวจ้า ถอนสายบัวขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีแม่แม่สิขอบคุณค่ะ คลิปนี้ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณแม่ เอฟ ซี ใจดี พี่ เอฟ ซี ใจบุญทุกท่านนะครับสวัสดีขอบคุณผู้ที่ติดตามใหม่ด้วยนะครับบ๊ายบายด้วยลูกบ๊ายบาย บ๊ายบาย ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องนาตยาพี่วาสนาด้วยนะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ ขอให้มีความสุขทุกๆท่านนะครับจ้าด้วยลูกจ้า จ้าด้วยเสียงหวานด้วย เก่งมาก